พ่อไม่นี่รู้เปล่า ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป เขาไม่โยกเลยเหรอ ตึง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  ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตึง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  ตึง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  เคยร้องแต่เป็นคู่อ่ะเพลง อะไรนะ อ๋อเขาอยู่ทุกงานคนนั้นอ่ะเขาอยู่ทุกงาน มันต้องลอง
ใช่
นาฬิกาต้องลองจริงพี่
ใช่ใช่แต่พอพี่แจมใส่ขึ้นข้อปุ๊บเนี่ยผมว่าลูกค้าเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้น
ครับ
แล้วเขาก็จะเห็นภาพได้อ๋อโอเค ถ้าลุคแบบนี้จะใส่ไงเขาจะได้แบบ
ใช่
เลือก Mix and Match ได้
คือนาฬิกาก็เหมือนคู่อยากจะรู้ก็ต้องลองครับ
นี่ เป็นไงล่ะ
บอกแล้วไปนู่นมากลับมาจะมีมุกมาให้
ไง สุดยอดนะครับผมหน้าร้อนต้องยกให้เมืองไทยนะแต่ถ้าน่ารักกว่าใครต้องยกให้พี่แจมเนี่ยแหละ ในฐานะแล้วก็เป็นตัวแทนของโรบินสันดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะก็ขอให้พี่ฟิล์มครับงานเยอะๆอยู่แล้ว
ครับผม พี่แจมพี่แจมพี่แจม
ไม่ใช่
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลุดไปแล้ว
ถึงจะเป็นพี่ฟิล์มกับพี่แจมก็เป็นคนคนเดียวกัน
โอ้โหไปไม่เป็นเลยผม
ก็นะงานนิดนึงไหมผลงาน
ผลงานตอนนี้เหรอ
ใช่ทุกคนรอมากว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีอัปเดตมาใหม่เรื่อยๆอ่ะพี่
เอ้ ย ก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมตอนนี้ก็ มีซีรีส์เรื่องใหม่กับพี่ฟิล์มครับเดี๋ยวรอ
อ๋อ
เดี๋ยวมีผลงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพลงนะสงสัยโลกอยากให้เรารักกันก็ไปฟังกันเยอะๆนะครับรอ2
แน่นอน ครับ
ล้านวิวอยู่แล้ว รออยู่รออยู่รออยู่
ใช่แล้วนะครับผมยังไงก็
เปิดกันเยอะๆเลย
แน่นอน
เราจะข้ามผ่านไป ไกลสักไกลเท่าไรหัวใจเราไกลกว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ขอดังกว่านี้ได้ไหมอ่ะ โอ้ร้องเพลงนี้ตอนไหนทุกครั้งทุกๆครั้งที่ร้องเรายังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิม ไม่รู้สิเป็นเหมือนกันไหมเวลาเพลงขึ้นเรารู้สึกว่าขนลุกอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพี่ลงให้ทุกกลุ่มโอเคนะเดี๋ยวหนูไปถ่ายเองนะลูกนะ ขอบคุณมากแม่เดี๋ยวหนูถ่ายแล้วลงกลุ่มไปให้หมดเลยขอบคุณมากนะจะได้ต่อไปเราจะได้แบบ โอ้ไม่ให้เหรอ หนูถ่ายให้อยู่นะคะหนูถ่ายให้อยู่นะ มีอีกไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะหมดแล้วเหรอ เชิญเลยค่ะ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  เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะจะได้เร็วนะคะขอโทษทีค่ะใครไหมคะ โทษนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวพี่ถ่ายไว้ให้นะเดี๋ยวพี่จะลงกลุ่มให้ทุกคนเลยเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ